สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวจากต่างประเทศ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับ ว่ามีเครื่องบินปราบเรือดำน้ำระยะไกลสังกัดกองเรือเดินสมุทรเหนือของรัสเซีย จำนวน2ลำ ได้ปฏิบัติการภารกิจการบินเหนือทะเล เหนือและก็ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติก เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2564 นะครับ เรื่องราวดังกล่าวนั้นกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยว่า เครื่องบิน ตู 142 ได้รับการคุ้มกันโดยเครื่องบินขับไล่ซู 33 ระหว่างที่ทะยานบินเหนือทะเลแบเรนต์ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยราว 11 ชั่วโมง โดยตู 142 ได้รับการคุ้มกันโดยเครื่องบินขับไล่ F-16 ของนอร์เวย์และบินเหนือทะเลนอร์เวย์และเครื่องบินขับไล่ไต้ฝุ่นหรือว่า Typhoon Fighter ของสหราชอาณาจักรขณะบินเหนือทะเลเหนือด้วยนะครับ อันหนึ่งกระทรวง กลาโหมของรัสเซียก็ระบุนะครับว่าเครื่องบินของรัสเซียนั้นก็ได้ปฏิบัติตามข้อบังคับสากลว่าด้วยการใช้น่านฟ้าอย่างเคร่งครัดนะครับ นั่นหมายความว่า รัสเซียนั้นได้ส่งเครื่องบินปราบเรือดำน้ำเนี่ยนะครับเข้าลาดตระเวนในพื้นที่ทะเลเหนือแล้วก็ในส่วนของมหาสมุทรแอตแลนติก และก็พบว่า มีเครื่องบิน ขับไล่ F-16 ของนอร์เวย์บินขึ้นประกบด้วยนะครับนอกจากนั้นยังมีเครื่องบินขับไล่ไต้ฝุ่นเนี่ยนะฮะ ของสหราชอาณาจักรก็ขึ้นประกบด้วย ในส่วนของ เครื่องบินที่เป็นเครื่องบินสำหรับ ปราบเรือดำน้ำนั้น ก็ มีเครื่องบินคุ้มกันก็คือเครื่องบินขับไล่ซู 33 ของรัสเซียนะครับ สถานการณ์บริเวณทะเลเหนือและก็มหาสมุทรแอตแลนติกนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคุณผู้ชมมักจะเกิดการเผชิญหน้าระหว่างทางด้าน รัสเซียกับทางด้านกองกำลังของนาโต้ที่นำโดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่บ่อยครั้งทั้งในส่วนของ ทะเลแล้วก็ในส่วนของทางอากาศแต่ว่าส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการเผชิญหน้ากันกลางอากาศซะมากกว่านะครับต่างฝ่ายต่างก็ นำเอาเครื่องบินลาดตระเวนนั้นเข้ามาลาดตระเวนในพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็มีการเผชิญหน้ากันบ่อยครั้ง บางครั้งนั้นเนี่ยนะครับรัสเซียก็ออกมากล่าวหาว่าทางด้านกองกำลังของนาโต้ ก็รุกล้ำเข้าไปสู่น่านฟ้าหรือพยายามที่จะเข้าไปสู่น่านฟ้าในส่วนของรัสเซียรัสเซียก็จะส่งเครื่องบินรบนั้นขึ้นประกบและก็มีบ่อยครั้งที่ทางด้านรัสเซียนั้นลาดตระเวนอยู่เนี่ยนะครับในพื้นที่ที่บอกว่าเป็นพื้นที่สากลแต่ว่าก็จะมีเครื่องบินรบของกลุ่มนาโต้เนี่ยนะครับเข้ามาประกบนะครับอย่างเช่นในครั้งนี้ภารกิจเรื่องของการลาดตระเวนบริเวณ ทางทะเลเหนือเนี่ยนะฮะ ก็ถูก ในส่วนของ เครื่องบินรบจากนอร์เวย์แล้วก็จากสหราชอาณาจักรนั้นก็ขึ้นมาประกบนะครับการเผชิญหน้า ของบรรดาเหล่ามหาอำนาจทางทหารเหล่านี้ก็กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไป นะครับไม่เหมือนกับการเผชิญหน้า ทางการค้าที่ดูเหมือนว่าจะรุนแรงนั่นก็คือระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางด้านจีนที่กำลังระอุอยู่ในตอนนี้ นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับถึงความเคลื่อนไหวของสถานการณ์โลกที่น่าสนใจ น่าติดตามนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ เรื่องของความมั่นคงเรื่องของทางทหารผมก็จะนำมาฝากแบบนี้อย่างต่อเนื่องฝากคุณผู้ชมนะครับถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องTHA Internewsเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ